สวัสดีจ้า พ้อกันอีกแล้วจ้ากับช่องเอกเวียงป่าเป้า Channel จ้า เลิกงานแล้วจ้าพี่น้อง ตามเคยเฮ็ดแนวกินกินแลงจ้า อันนี้ก็สิเป็นเมนูแกงผักขี้เหล็กใส่หนังจ้า ผักขี้เหล็กกับหนังแม่เพิ่นฝากมาให้จากบ้านจ้า กาฬสินธุ์ เป็นเมนูแซ่บๆเด้อจ้า กินตั้งแต่น้อยเท่าใหญ่ มักคัก
อืม
มาเบิ่งวัตถุดิบเด้อจ้าว่ามีหยังแหน่จ้า วัตถุดิบหลักเลยจ้า หนัง อันนี้จะเป็นหนังแบบบ้านเฮาอิหยังก็อ้าย
หนังควายนั่นแหละ
หนังควายเด้อจ้า
อืมหนังควาย
จะเป็นหนังควายก็ได้ หนังวัวก็ได้อันนี้ตอนมันสิหนาแหน่เป็นหนังควายเด้อจ้า
อืม
อันนี้แม่เพิ่นจี่ จี่แล้วก็ต้มเรียบร้อยจ้า อันนี้ส่งมาให้
เผาแล้ว ต้มเรียบร้อย
อืมจ้า อันนี้ก็สิเป็นผักขี้เหล็กจ้า อันนี้ก็ต้มแล้วเรียบร้อยจ้า น้ำยานางจ้า แล้วก็สิมีผักเด้อจ้า อันนี้ผักหอมบัวบ้านเฮาจ้า เบิ่งใกล้ๆพี่น้อง อันนี้ผักหอมบัวจ้า ก็สิมีผักอีตู่ แล้วก็ตะไคร้ใบมะกรูดเด้อจ้า ส่วนตัวนี้สิเป็นพริกแดง อันนี้เราก็ตำใส่กันกับหอมบัวเด้อจ้า อันนี้เป็นหาได้ในในครัวเราเนาะ แล้วก็สิมีเครื่องปรุงบ่มีหยังหลาย ปลาร้า น้ำปลา แล้วก็ผงชูรสจ้า แค่นี้ล่ะอุปกรณ์ของเรา ความนัวมันก็สิอยู่นี่ล่ะจ้า ปลาร้ากับหนังควายจี่ เพราะว่าตัวนี้มันสิออกนัวๆจักหน่อย ไปพี่น้องเดี๋ยวตามเข้าไปเบิ่งวิธีเฮ็ดในครัวกันเลยจ้า มาจ้าพี่น้องบัดทีนี้เข้าห้องครัวกันเลยจ้า เปิดแก๊ส ติดไฟค่ะ โอ้ย กระทะงามอีกแล้ว
อืม
ใส่น้ำยานางลงไปเลยจ้า
อืม
อันนี้เราสามารถเติมน้ำเปล่าได้อีกด้วยจ้า
น้ำใบยะนาง
แม่น ขายเพิ่นขายอยู่ตลาดอยู่หม้องเฮ็ดงานน่ะจ้ะ ถุงละสิบบาท พอเราใส่น้ำยานางแล้วบ่ต้องรอให้เดือดก็ได้จ้า ใส่นี่เลย บักพริกกับหอมแดงที่เราตำไว้แล้ว
แล้วแต่สูตรเนาะ บางคนก็ให้น้ำเดือดก่อน
แม่น แม่นจ้ะ แล้วแต่สูตร บางคนในหมู่บ้านเดียวกันแต่ละหลังแต่ละหลังคาเรือนก็เฮ็ดบ่คือกันก็มีเด้พี่น้อง แล้วแต่สูตรบ่มีมันบ่มีแบบว่าสูตรตายตัวเนาะจ้ะ พอเราใส่นั้นเสร็จแล้วก็ใส่ตะไคร้จ้ะ กับใบมะกรูดเลย
อืม
บางคนมันก็สิใส่แบบ ใส่ทุกอย่างก่อนในหม้อเรียบร้อยก็จั่งเอาไปตั้งไฟ แล้วก็ปิดฝาหม้อสุกทีเดียวก็มีจ้ะ
อืม
แต่นี่เราใส่ให้น้ำเดือดแล้วเราจั่งใส่หนัง
สูตรรวบรัดก็มีแหล้ว แล้วแต่ไผสิเฮ็ดดอก
แม่น
แต่นี่เราบ่ต้องได้ว่าสิมา อั่น ต้มหนังควายให้มัน อั่น เปื่อยเนาะ เพราะว่าเราต้มมาแล้ว
แม่นจ้ะ อันนี้เราต้มมาแล้วเรียบร้อย
ต้มมาแล้ว
เดี๋ยวรอน้ำเดือดก่อนนะจ๊ะพี่น้อง รอน้ำผักขี้เหล็กเฮาเดือดก่อนใส่หนัง ถ้าเดือดค่ะเดือด
อืมเดือดแล้ว
หิวข้าวแล้ว
หิวคือกัน
<laughs> เริ่มหิวข้าวแล้วพี่น้อง
เลิกงานมาพี่น้องเลิกงานมาก็มาถ่ายคลิปให้อั่นพี่น้องให้เบิ่ง
กดติดตามให้นำแหน่เด้อจ้ะ
วิถีอีสานวิถีเหนืออยู่ในเมืองกรุงครับเป็นแบบนี้แหละ
เร่งไฟจักหน่อยก่อน
เดี๋ยววันหน้าอั่นมีเงินมีทองกลับเมืออยู่บ้านก็สิถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งอีก ตอนนี้ก็อั่นมือสมัครเล่นว่าซั้นเถาะ
อันนี้พอมันเดือดแล้วเดี๋ยวเราใส่หนังเลยจ้ะ
อืม เบิ่งพี่น้อง เออเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
อันนี้ใส่เบิดเลยเด้อจ้ะ
อืมเพราะเรามักหนังครับ <chuckles> เราเลยสิใส่เบิดเลย
อือหื อ แบบคล้ายๆเก็บกดน่ะพี่น้องแบบว่าซื้อกินเนาะเขาเจ้าก็ใส่หนังแบบเพิ่นเฮ็ดขายเนาะก็แบบ
ครับอยากกินครับ เออสี่ห้าตอน
สี่ห้าตอน อันนี้แบบเราเฮ็ดกินเองแบบเอาเต็มที่เลยจ้ะ รอน้ำเดือดก่อนเด้อพี่น้องจั่งปรุง
อื้อหือควันขึ้นห่วยๆแล้วพี่น้อง
อาหารอีสานบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย แค่สีผักขี้เหล็กก็เป็นตาแซ่บแล้วกับสีอั่น น้ำใบยะนางใส่กันเนาะ
อืมพากันช่วยอั่นกดไลก์กดแชร์ให้แหน่เด้อพี่น้องเด้อ
บ่ว่าสิเป็น
ห่าวันหน้าอั่นคันอั่นช่องมันอั่น ไปได้เราเฮ็ดนั่นคนอั่นเบิ่งหลายหลายแล้วเราสิได้เฮ็ดต่อคันเมืออยู่บ้าน
เอกเวียงป่าเป้า Channel
ครับ
ถ้าพี่น้องเคยเบิ่งคลิปเก่าๆเนาะจ้ะก็สิเห็นว่าบางทีเราแบบกลับบ้านแบบต่างจังหวัดเนาะก็แบบคันไปทางกาฬสินธุ์ก็อาจสิเป็นกับข้าวแบบอีสาน
เออ
ถ้าไปทางเหนือก็อาจสิเป็นกับข้าวแบบภาคเหนือ
ครับ
พอแหละพี่น้อง หนังควายเพราะว่าอันนี้เราต้มแม่เพิ่นต้มมาแล้วเนาะเราบ่ต้องต้มโดน
อืม อืม คันมันเปื่อยหลายมันก็บ่แซ่บเดะหนังควาย
แม่นจ้ะ อันนี้เราก็ใส่แบบว่าผักขี้เหล็กขออนุญาตใส่มือเด้อจ้า
มันต้อง อืม
ใส่ผักขี้เหล็กลงไปเลยจ้ะ ยังบ่ทันปรุงเด้อพี่น้อง เดี๋ยวมันสิเค็มก่อน
อืม นี่แหละ อืมผักขี้เหล็กแม่เพิ่นส่งมาให้
คนก่อนเด้อพี่น้องสิได้เบิ่งว่ามันต้องเติมน้ำส่ำใดเนาะ โอ้โห เน้นหนังบักอย่างคักเลยพี่น้องเอ้ย
โอ้ยสุดยอดสุดยอด
ย่านเบิดข้าวเป็นกระติบอยู่มื้อนี้ <laughs>
<laughs> อื้อหือ
อันนี้เดี๋ยวเราเติมน้ำเด้อจ้ะ เพราะว่าเดี๋ยวน้ำมันสิแห้ง
อืม
เราต้องใส่ผักอีก เติมลงไปเลย เราบ่ทันได้ปรุงเติมได้จ้ะ
ครับจั่งปรุงทีเดียว
โอเคเนาะอ้าย
อืม
ผักขี้เหล็กก็ต้มมาแล้วเปื่อย
อืม
แล้วแต่คนมักผักขี้เหล็กบางคนเขาเจ้าก็ต้มแบบยังเป็นใบอยู่บ่ทันได้ต้มเละคักมักขม
แต่แต่แต่ทางเหนือนี่สูตรแบบนี้บ่มีเดะ สมัยแต่กี้ อั่น คันสมัย อั่น ย่าเฮ็ดให้กิน อั่น เขาก็บ่ได้เฮ็ดจั่งซี้แล้วมันสิขมแบบปิดปิดเลยแบบว่า
เป็นใบเลยบ่อ้าย
บ่ได้เฮ็ดแบบนี้แหม ทางเหนือเขาสิเฮ็ดอีกแบบหนึ่ง แต่ว่ามันเป็นสูตรโบราณเดะ แต่ว่ายุคสมัยใหม่เขาก็เฮ็ดคล้ายคล้ายกันนี่ล่ะ
แล้วแล้วแต่ครัวเนาะทางอีสานคือกันบางครัวก็เฮ็ดบ่คือกันบางครัวก็
อืม อืม
ต้มผักต้มเอ่อผักขี้เหล็กแบบบ่เละก็มียังเป็นใบก็มี
แม่น แม่น
แต่แต่ละครัวเรือนก็แล้วแต่สูตรแล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคลเนาะเพราะว่าอันนี้เราเฮ็ดกินเอง
เละเกินก็บ่ บ่แซ่บ เนื้อ อั่น ไอ้ อันนั้นก็คือกัน หนังควายคือกัน
เพราะว่าอันนี้เราเฮ็ดกินเอง
แคะอั่น เหนียวหลายก็เคี้ยวบ่ได้ <laughs> เปื่อยหลายก็บ่ได้เคี้ยวอีก
<laughs>
โอ้ย
ซิมจักหน่อยก่อนเด้อพี่น้องสิซิมเบิ่งว่ามันเค็มบ่นะหนังเพราะว่าน้ำเดือดแล้วเดี๋ยวเราสิได้ปรุง
ว้าย เบิ่งเสียง ฟังเสียงพี่น้อง เบิ่ง
ท้องร้องจอกจอก
หิวข้าวพี่น้อง <laughs>
ตอนนี้เดี๋ยวเรามาปรุงรสชาติเลยจ้ะพี่น้อง
มีหยังแหน่ล่ะใส่
ปลาร้าค่ะปลาแดกบ้านเฮานี่ล่ะพี่น้องเอ้ย
อืม อันนี้แต่ว่าอยู่นี่ซื้อ
อันนี้ซื้อ <laughs> ใส่ปลาแดกตามความชอบด้วยจ้ะ
ซื้อมา ปลาร้าอ้ายไม้ครับ
ใส่ไปทัพพีหนึ่ง
แซ่บไหม แซ่บอยู่ครับปลาร้าเพิ่นอ้ายไม้ โฆษณาให้เพิ่นแหน่
อีกจักหน่อยนะเป็นหยังเนาะ
อีกจักหน่อยครับ
ย่านบ่นัว
ย้านบ่นัว โอ้ สุดยอดแล้วพี่น้อง
ถ้าเป็นบ้านเฮากับปลาร้าในกระปุกบ้านเฮาล่ะพี่น้องเอ้ย
อืม
ถามเมื่อบ้านพุ่นล่ะพี่น้องจังสิได้เอาลงมากินนำอันส่งมาอันไปรษณีย์ย้านเฮามันแตกใส่กล่องเพิ่นเนาะ
อืม <laughs>
น้ำปลาจ้าไปนิดหน่อยก่อนเดี๋ยวเราจังเติมที่หลังเอาและก็อันนี้เพิ่มความนัวนะคะตามความชอบค่ะ
อ่า ครับผม อายิโนะโมะโต๊ะครับ
ถ้ามักนัวหลายก็ใส่หลายเอาพี่น้องเดือดอีกจักหน่อยก่อนเด้อเราจังใส่ผักหอมบัวกับผักอีตู
โอ้ย ฟังเสียงพี่น้อง บับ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  สุดยอด
แซ่บ
แซ่บเวอร์
เอาพี่น้องขั้นตอนสุดท้ายแล้วจ้าผักอีตูกับหอมบัวบ้านเฮาจ้าใส่ลงไปเลย
อืม
โอ้โหเป็นไดละบัดที่นี่
โอ้โห พี่น้อง
นี่ล่ะแกงขี้เหล็กมันต้องบ่ใส่น้ำหลายพี่น้องมันต้องใส่น้ำแบบนี้จับกระทะก่อนสิบ่ได้กิน
<laughs> คว่ำลงต้องแล่งบ่ได้กินแล้วพี่น้อง โอ้ย
ซื้อกินก็ก็แซ่บอยู่พี่น้องเขาเจ้าก็เฮ็ดแซ่บอยู่แต่บางทีเราก็ซื้อเนาะก็บ่บ่แบบถูกปากเราปานใดก็บ่คือจั่งเราเฮ็ดเอง มักเค็มมักเผ็ดเราก็ปรุงนะจ้ะอันนี้ก็โอเคแล้วจ้ะเพราะว่าผักผักนี่เราเอาแค่แบบสลบสลบนะจ้ะเดี๋ยวมันจะเปื่อยก่อน เดี๋ยวตักใส่ถ้วยจ้ะพี่น้องพร้อมเสิร์ฟบัดทีนี้จ้ะเดี๋ยวเราไปกินข้าวนำกันเด้อจ้า
ปิดแก๊สเลยบ่เรา
ปิดแก๊สเลยค่ะ
ปิดแก๊สตักใส่ถ้วย
อือหือไปเบิ่งตอนตักเด้อพี่น้องเอ้ยพู้นน่ะ
อืม
หนัง หนังอีหลีรอบนี้
โอ้ยเพิ่งสุดยอดจัดหนักเรามื้อนี้
อือหือเอาเลยจ้ะ
โอ้ของแท้ครับของแท้มื้อนี้
โอ้ยหิวข้าวสี่ละพี่น้องกับข้าวบ้านเราหนังหลายๆ
เออบ่ทันได้กินอย่าฟ้าวขี้แตกเด้อครับ
<laughs> เออกินผักขี้เหล็กสิแบบว่าแบบ
<laughs> เออ
ก็สิแบบ
พอแล้วเออ
ถ่ายท้องแหน่เนาะพี่น้อง
อืมโอเค
ไปจ้ากินข้าวนำกันเลยจ้าแกงผักขี้เหล็กแซ่บๆจ้ามาแล้วจ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าแกงผักขี้เหล็กใส่หนังค่ะนี่ฮ้อนๆเลยพี่น้องเอ้ยฮ้อนๆๆมาจ้า
โอ้ยตากล้องจนหิวนำเนาะ
ข้าวเหนียวฮ้อนๆอันนี้ก็แจ่วบอง
แจ่วบองบ่ได้อยู่ในกล่องคอมเลยครับ
จากกาฬสินธุ์จ้าหอมพี่น้องเอ้ยแม่เพิ่นฝากมาให้มีผักต้มแล้วก็อันนี้ตากล้องเพิ่นก็ซื้อซื้อเอื้อยเพิ่นมานะจ้าอุดหนุนหมกหมกไก่บ่อ้ายหมกไก่ใส่หัวปีเด้อจ้า
อืม หัวปลี
อันนี้เป็นเมนูแบบเด็ดของเฮาเลยจ้าแกงผักขี้เหล็กอื้อหือควันออกหึ่งๆซิมก่อนยั่วๆหนังยั่วๆ
อื้อหือ หนังยั่วๆจ้า
อื้อหือ
เป็นจั่งใดรสชาติ
แซ่บละอ้าย
แซ่บเลยแม่นบ่
จำน้ำก่อนเด้อพี่น้อง
อื้อหือเป็นจั่งใด
อื้อหือแซ่บผู้ใดเบิ่งอยู่กะหิวข้าวนำละเด้อบัดทีนี้
รสชาติ อื้อหือ
ผักขี้เหล็กก็จะขมแบบกำลังดีพี่น้องหนังก็เปื่อยแบบยำกำลังพอดียำแต่คันผู้ใดมักเปื่อยก็อาจสิต้มแบบต้มแบบหนังให้มันเปื่อยกว่านี้แล้วเราจั่งเอาผักขี้เหล็กลงก็ได้จ้ะ
อื้อหือเป็นจั่งใดเปื่อยบ่
เปื่อยอะแซ่บ
โอ้ตากล้องน้ำลายแตกแล้วพี่น้องเอ๋ยหอมห่วยๆ
แซ่บขนาดพี่น้อง ตัวซิมอันอิหยังก่อนล่ะ หมกไก่ใส่หัวปลีก่อน
ครับ เอื้อยเพิ่นเฮ็ดขายอยู่หน้าตึกครับ
อืม สุดยอดพี่น้อง เมนูนี้สิบอกให้ จ้ำแจ่ว
อืม แม่บ้านเพิ่นกินอ่างเลยตากล้อง
ว่า
หิวนำเลยบัดทีนี้
อดเอา
อืมเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งสงสารคนเข้ากะดึกเด้อพี่น้อง
ผักขี้เหล็ก ตัวสอง
อืม
คำเขาตวยเลย แซ่บ
แซ่บอีหลีเด้อ
หิวข้าวปะจ้า
<laughs> ตากล้องนี่ล่ะหิว
<laughs>
<laughs>
แซ่บพี่น้อง ย่านอยู่สองคนเบิดติ๊บแท้มื้อนี้
เบิดแล้ว
พุ่นน่ะโอ้ยพี่น้อง หนังเป็นหนังเลยจ้ะเมนูนี่แซ่บอีหลี เดี๋ยวสิคายเครื่องก่อน เดี๋ยวสิขออนุญาตกินข้าวเด้อจ้าพี่น้อง อย่าลืมเด้อจ้าช่องเอกเวียงป่าเป้า Channel จ้าฝากกดไลค์จ้ากดแชร์กดติดตามเด้อจ้าให้ช่องน้อยๆของเฮาแหน่เด้อจ้าเดี๋ยวต่อไปถ้าเกิดว่าหนูเฮ็ดอิหยังกินแบบช่วงเลิกงานหรือหยังมีเมนูแซ่บๆก็สิมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเด้อจ้า บ๊ายบาย